สวัสดีครับ Subscriber นะครับ Member Downline ผู้ใช้สินค้านะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาที่คลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจหรือบังเอิญกดผ่านมาก็ตามนะครับ ผมคิดว่าช่องผมน่าจะไม่ใหญ่พอที่ YouTube จะ suggest ให้ทุกท่านนะครับ น่าจะเป็นความบังเอิญที่ท่านกดมาเจอมากกว่านะครับ ก็ไม่ว่าท่านจะมาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ ขอต้อนรับกลับสู่ช่องผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ AlwaysAllAround นะครับ ผมก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารทั้งหลายในธุรกิจ Amway นะครับ แล้วก็เสาร์แรกของเดือนอย่างนี้นะครับ เราก็จะกลับมาพร้อมกับ พี วี All Round นะครับ ข่าวสารข้อมูลโปรโมชั่นอะไรก็ตามนะครับ ที่เกี่ยวกับการทำ พี วี นะครับ ของนักธุรกิจ Amway ทั่วประเทศเลยเผื่อจะทั่วโลกด้วยนะครับผม ซึ่ง ความสามารถในการทำ พี วี เนี่ยมันก็จะเป็นผลลัพธ์ของรายได้ที่จะเกิดขึ้นในเดือนถัดไปนะครับผม เพราะฉะนั้นการที่เรามีแหล่งข้อมูลนะครับ ที่จะทำให้เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง พี วี นะครับ เสริมขึ้นมาอีกสักแหล่งหนึ่งนะครับ ก็สามารถเป็นตัวช่วยในการทำธุรกิจได้แน่นอนนะครับผมก็ เราจะมาเริ่มกันในวันนี้นะครับกับ Weekly All Round นะครับ ในส่วนของ พี วี All Round นะครับ ซึ่งในเดือนนี้นะครับ นิตยสารอาชีพนะครับ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นในธุรกิจเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นเดือนที่มีโปรโมชั่นปกตินะครับ ทับลงไปกับโปรโมชั่นของงาน Expo นะครับผม ซึ่งข้อมูลเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับผม ผมก็จะพาทุกท่านเข้าไปสู่สไลด์กันเลยนะครับผมก็ หลายๆท่านนะครับที่สามารถ เข้าไปดูที่นิตยสารอาชีพออนไลน์นะครับ คือทุกๆท่านที่ทราบว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถไปเปิดดูในนิตยสารอาชีพที่เป็นลักษณะของ พี ดี เอฟ นะครับ ที่ Amway เนี่ยมีอัปโหลดไว้ให้ใน เว็บไซต์ของ Amway ได้นะครับผม แต่แน่นอนว่า เราจำเป็นจะต้องมีการล็อกอินก่อนถึงจะสามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับพวกนิตยสารอาชีพหรือข้อมูลแคตตาล็อกผลิตภัณฑ์ได้ใช่ไหมครับ ก็ช่องทางนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ให้กับคนที่หนึ่งก็คือไม่มีเวลาอ่านอาชีพนะครับ สองก็คือเน็ตอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็สามก็คือ อาจจะเป็นคนที่แบบอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า Amway เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะแบบปัจจุบันนี้อาจใช้วิธีการฝากนักธุรกิจ Amway ที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ ซื้อนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าจะรอข้อมูลจากนักธุรกิจ Amway ให้เขาเล่าให้ฟังอย่างเดียวเนี่ย บางทีเขาก็เล่าไม่ครบ หรือว่านักธุรกิจ Amway บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำทุกโปรโมชั่นนะครับผมก็ ใครที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับโปรโมชั่นสินค้าแนวคิดธุรกิจ หรือว่าข่าวสารที่มัน มีการอัปเดตผ่านไปผ่านมาในธุรกิจ Amway นะครับ ก็ผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า Subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งเอาไว้ก็ได้นะครับ ในช่องนี้เนี่ยจะมีรายการที่มาประจำนะครับ ก็คือ Weekly All Round ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Weekly All Round เนี่ยในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็จะดึงข้อมูลในแต่ละส่วนของนิตยสารอาชีพเนี่ยมาคุยกันนะครับ ก็จะมีอาทิตย์ที่เราคุยถึงเรื่องของผู้สำเร็จนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่เราคุยถึงเรื่องของแนวคิดธุรกิจนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่เราคุยถึงเรื่องของเอ่อการอบรมความรู้ต่างๆที่ Amway เปิดให้ ทั้งนักธุรกิจแล้วก็สมาชิกนะครับแล้วก็ทั้งบุคคลทั่วไปนะครับที่สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมแล้วก็มีอาทิตย์นี้ที่เราจะดูเรื่องเรื่องของสินค้าใหม่ๆที่กำลังจะออกจำหน่ายนะครับหรือว่า พี วี ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าเทคนิคการ ซื้อสินค้าโปรโมชั่นต่างๆนะครับที่จะทำให้เรามี พี วี เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้อยู่ในธุรกิจนะครับเนี่ย ที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ของเครื่องสำอางนะครับของ Artistry นะครับซึ่งเป็นลายเครื่องสำอางของธุรกิจ Amway นะครับผมซึ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นซีรีส์ใหม่นะครับที่เขาเรียกว่า Studio Skin นะครับผมก็ผมได้อ่านข้อมูลคร่าวๆแล้วนะครับผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มีความแตกต่างไปอย่างชัดเจนเลยนะคือมันมีความน่าใช้มากขึ้นนะครับผม หลายๆท่านก็คงจะเคย คุ้นเคยกับการใช้เครื่องสำอางแบบ เขาเรียกอะไรแบบ basic แบบมาตรฐานนะครับก็คืออย่างเช่นแบบอ่ะ cleanser ก็ต้องบีบใส่มือใช่ไหมครับแล้วก็ตีฟองให้ขึ้นแล้วก็ล้างหน้าแล้วก็ล้างน้ำออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างโทนเนอร์ก็ต้องเทใส่สำลีแล้วก็เอามาเช็ดหน้านะเช็ดทวนรูขุมขนอะไรอย่างงี้เป็นต้นใช่ไหมครับ อย่างตัว ล้างเครื่องสำอางเงี้ยก็ต้องบีบใส่สำลีแล้วก็ ทับประทับไปที่ดวงตารอให้มันออกฤทธิ์สักพักหนึ่งแล้วก็ปาดออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Artistry ตัว Studio Skin นะครับมันมีความ เขาเรียกอะไรมันมีการนำเอาศาสตร์และศิลป์มาผสมกันนะครับก็คือ เขาเรียกอะไรประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องสำอางตามปกตินะครับ รวมกับ เทคนิคแล้วก็วิธีการที่ทำให้มันรู้สึกน่าใช้และใช้ง่ายมากขึ้นนะครับรวมกับสีสันที่ แปนแหนแสบตามากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เขาเน้นให้สามารถถ่ายรูปแล้วก็มีความเตะตาเนี่ยบนรูปถ่ายที่จะไปลงในทางโซเชียลเนี่ยได้มากขึ้นด้วยนะครับโอ้โหก็เรียกว่าคิดกันมาแบบครบถ้วนครบวงจรจริงนะครับเกริ่นให้ฟังสัก สองสาม ตัวก็แล้วกันนะครับคือในเดือนนี้เนี่ยตัว Artistry Studio Skin เนี่ยก็จะเริ่มออกจำหน่ายแล้วนะครับหลังวันที่สิบแปดเป็นต้นไปเนาะ มีอะไรที่มันดูน่าใช้บ้างนะครับผมอาจจะยกตัวอย่างสักสองตัวแล้วกันนะครับ หรือหรือสักสองตัวหรือสามตัวก็แล้วกันนะครับเอาตัวแรกเลยนะครับที่ผมดูแล้วรู้สึกน่าใช้มากๆนะครับก็คือตัวที่อยู่บนบนซ้ายของทุกท่านนะครับก็คือ ตัว Artistry Studio นะครับ Micellar Makeup Remover Plus Cleanser ผมรู้สึกว่ามันน่าใช้มากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันคือ Wet Tissue ครับ Wet Tissue ที่มาพร้อมกับตัว Makeup Remover มันพกง่ายมันใช้ง่ายแล้วมันก็รวมทั้ง Micellar และ Cleanser ไปพร้อมๆกันนะครับก็คือสมัยก่อนเวลาคุณจะทำความสะอาดเครื่องสำอางเนี่ยมันจะต้องแบบบีบ cleanser ลงมาในมือหรือว่า micellar ต่างๆลงมาในมือแล้วก็นวดไปให้ทั่วหน้าใช่ไหมครับแล้วเสร็จแล้วก็อาจจะแบบล้างน้ำออกใช้สำลีเช็ดออกนะครับแต่ตอนนี้ถ้าซื้อตัวนี้ไปนะครับมันสามารถทำสองพฤติกรรมได้พร้อมกันเลยก็คือแค่ดึงไอ้ wet tissue นี่ออกมาจากซองครับแล้วก็เช็ดตามใจเลยโอเคอาจจะไม่ต้องรุนแรงมากนะครับเดี๋ยวหน้าจะเหี่ยวไปซะก่อนนะครับแต่ความง่ายของมันคือการดึงไอ้ wet tissue นี่ออกมาครับแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางของคุณออกไปจากใบหน้าครับ มันจะทำการเช็ดเครื่องสำอางและทำความสะอาดไปพร้อมๆกันเลยคือแบบขนาดผมไม่แต่งหน้านะผมยังนึกออกเลยว่าผู้หญิงจะดีใจขนาดไหนที่มันมี wet tissue ที่มันเป็น Makeup Remover ตัวนี้ออกมานะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือตัวซ้ายล่างนะ ผมรู้สึกว่ามันน่าใช้มากเพราะอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวลองอธิบายให้ฟังนะครับ Artistry Studio Cleanser Plus Exfoliator คือ มันสามารถทำความสะอาดแล้วก็ขัดไปได้พร้อมกัน คือคือสมัยก่อนเนี่ยการ cleanser กับการ exfoliate หรือว่าการขัดผิวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาทำแยกกัน เพราะว่าหลังจากที่เราทำความสะอาดใบหน้าด้วย cleanser แล้วเนี่ยนะครับ แล้วเรามีการขัดหน้าตามไปด้วยเนี่ย ปกติแล้วอ่ะหน้าเราจะรับความระคายเคืองในระดับเนี้ยไม่ได้นะครับ ปกติเขาจะแบบถ้าคุณจะสปาหน้าหรือขัดหน้าเนี่ยคุณก็ต้องแยกไปทำอาทิตย์หนึ่ง ถ้าคุณจะล้างหน้าปกติเนี่ยคุณก็ทำตามปกติไปใช่ไหมครับ แต่ว่าผมคิดว่า Artistry เองเนี่ยน่าจะค้นพบ cleanser ที่มีความสามารถในการขัดด้วย แต่ว่าก็นุ่มนวลพอที่จะสามารถผสมมาไว้กับ cleanser ปกติได้นะครับ ตัวนี้ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับ ผมคิดว่าถ้ากลิ่นมันโดนใจนะผมใช้แน่นอนนะครับผม แล้วก็ถัดมาทางขวามือนะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวที่แก้ปัญหาสิวโดยเฉพาะนะครับผม แต่ว่าเนื่องจาก ข้อมูลเบื้องลึกเนี่ยเดี๋ยวคงจะมีการคุยกันในงาน Expo ในวันที่ สิบเอ็ด ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรายังไม่เจาะลึกก็แล้วกัน แต่เราเอาสีขวด แล้วก็ลักษณะของผลิตภัณฑ์มาให้ดูกันก่อนนะครับ ว่ามันดูน่าใช้ยังไงนะครับผม แล้วก็จะมีตัวสายบนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น eye cream ตัวใหม่ เป็น eye cream แบบที่นอกจากบำรุงดวงตาแล้วครับ จะทำให้รู้สึกเย็นสดชื่นด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมน่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือทางซ้ายล่างนะครับ มันมาเป็นลักษณะขวดนะครับ แต่ในขวดเนี่ยจะมีแผ่นแปะดวงตาอย่างเงี้ยเป็นคู่ๆใส่อยู่นะครับหนึ่งขวดจะมี สามสิบ คู่นะครับผม ผมรู้สึกว่ามันแบบ ค่อนข้างตอบโจทย์นะ บางคนแบบไม่ชอบเอา ตัว eye cream มาถูตาอย่างนี้เนาะอาจจะแบบไม่ชินนะ บางคนอาจจะเป็นมือใหญ่หรือว่ามือหนักนะครับ Artistry ก็สามารถออกออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบ แผ่น eye patch เลยก็คือแปะเสร็จปุ๊บก็นอนเลยแล้วเช้าขึ้นมาก็มาดูผลกันนะ น่าใช้มากนะฮะ แล้วก็ตัวที่ผมสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ Studio Glow Moisture Ampoule ตัวนี้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมผม เพราะผมยังไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแอมพูมาก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ที่มันที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเขาเขาเรียกว่าแอมพูเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวในอนาคตจะมาอัปเดตต่อไปนะครับ อาจจะมีคลิปสักคลิปหนึ่งที่ผม ทำคลิปขึ้นมาแล้วก็พูดถึงคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ของ Artistry Studio Skin นะครับ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ moisturizer บวก antioxidant ด้วยนะครับ โอเค Studio Skin นะครับ ผมรู้สึกว่ามันมันทำออกมาดูน่าใช้มากนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะโดนแน่ๆนะครับ ก็คือตัว เอ่อ wet tissue นะครับ ที่เป็น เครื่องเอ่อตัวล้างเครื่องสำอางนะ โดนแน่นอนยังไงก็ไม่รอดนะฮะ ทีนี้ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ จะมีผลิตภัณฑ์ สอง ตัวที่จะออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับผมในขณะที่อย่างตัวซ้ายมืออย่างเงี้ยก็จะเป็น Glitter Series ใหม่นะครับ คือผมได้ข้อมูลมาแบบ คร่าวๆนะครับคร่าวมากๆนะครับ ก็คือเป็น Artistry ที่นอกจากทำการขัดทำความสะอาดของตัวฟันเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ในช่องปากของเราเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียที่รักษาความสงบของช่องปากอยู่ ซึ่งถ้าแบคทีเรียตัวนี้มันมีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยนะครับ ช่องปากของเราก็จะไม่มีกลิ่นปาก แล้วก็ไม่มีแบคทีเรียร้ายที่มันทำให้แบบกัดกินเคลือบฟัน หรือว่าทำให้ปากเรามีกลิ่นปากอย่างเงี้ยมามาก่อกวนมาสร้างปัญหาได้นะครับ คือ Glister ซีรีส์ใหม่เนี่ยจะเป็น Glister ที่ออกแบบมานอกจากทำความสะอาดตัวผิวฟันแล้วเนี่ยนะครับ ขัดคืนแล้วก็ขัดคืนพวกแร่ธาตุกลับไปที่ฟันเพื่อป้องกันการเสียวฟันแล้วนะครับ ยังเพิ่มคุณสมบัติเข้ามาก็คือคุณสมบัติในการรักษาแล้วก็ปกป้องไมโครไบโอมดีที่อยู่ในช่องปากของเราด้วยนะครับ อันนี้คือคร่าวสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดอย่างอื่นอย่างเช่นอ่ะตัว น้ำยาบ้วนปากใหม่รสชาติเป็นยังไง มีคุณสมบัติที่เปลี่ยนไปไหมนะครับใยขัดฟันใหม่ มีความแตกต่างกับใยขัดฟันเก่ายังไง มันบางลงหรือเปล่า มันยาวขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ แปรงสีฟันเนี่ยดูตรงนี้ดูเหมือนหน้าตาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาข้อมูลมาวันที่มี Expo นะ แล้วก็ตัว หลอดของยาสีฟัน Glister นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปที่ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมี เดี๋ยวผมจะต้องไปหาเหตุผลมาให้ได้นะครับ ว่าทำไมหลอดใหม่เนี่ยถึงมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นดีใจนะครับ ก็คือตัว Glister Mouth Spray นะครับ ที่เป็นตัวใหม่ คือหลายๆคนที่เคยใช้ Glister Mouth Spray นะครับ นักธุรกิจรุ่นเก่าๆอะไรก็ตามนะครับ ก็คงจะ ซึมซาบรับรู้นะครับ ประทับอยู่ในจิตใจถึง รสชาติอันเด็ดดวงและแหกคอก <laughs> ของตัวสเปรย์ mouth spray จากท้องตลาดอื่นๆนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีรสชาติที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะมีกลิ่นที่หอมขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรา ต้องไปลุ้นกันในงานของ Amway Expo นะครับผม แล้วด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะเป็น iBlend Plus Multi Carotene นะครับ ก็คือใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วบริโภค iBlend เป็นประจำนะครับ ยังไงผมก็ แนะนำว่าอย่างนี้ก็แล้วกันช่วงนี้ถ้า iBlend มันหมดนะครับ แนะนำว่าอย่าซื้อตุน เพราะว่าผมมั่นใจว่า iBlend สูตรใหม่เนี่ยมันต้องมีอะไรดีๆกว่า iBlend สูตรเก่าแน่นอนนะครับ ก็คือถ้าท่านซื้อตุนเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวตอนที่สูตรใหม่ออกมาเนี่ยมันก็จะหมดไม่ทันนะครับ แล้วก็ท่านก็จะต้องใช้สูตรเก่า นานเลยนะครับ กว่าจะได้เริ่มใช้สูตรใหม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ ยังไงก็ ซื้อเท่าที่จำเป็นก่อนแล้วกันนะฮะผมยังไม่มีข้อมูลของ iBlend ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ว่าทำไมจะต้องเป็น Multi Carotene นะครับ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยก เล่าให้ฟังแน่นอนนะครับ โอเคเอ่อก่อนหน้านี้นะครับในประเทศไทยของเรานะครับ มีการแก้ไขในเรื่องของ เอ่อกฎหมายในการขายปุ๋ยเคมีในประเทศไทยนะครับผมซึ่ง Nutriplant เอ จี ของเราเนี่ยก็โดนหางเลขไปด้วยนะครับ ก็คือส่วนผสมเนี่ยมันไปชนกับตัวกฎหมายพอดีนะครับ ทาง Amway ก็เลยเอ่อหยุดการขาย Nutriplant เอ จี เอ่อซีซีรีส์เก่านะครับแล้วก็เอากลับไปปรับสูตรมาใหม่นะครับให้ดีกว่าเก่านะครับแล้วก็เข้ากับกฎหมายในประเทศไทยนะครับโดยที่กลับมาในชื่อของ Nutriplant เอ จี Plus นะครับผมใครที่ซื้อ Nutriplant เอ จี ใช้อยู่นะครับอย่าลืมสังเกตคำว่า plus ที่ต่อท้ายด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าซื้อมาแล้วไม่มีคำว่า plus เนี่ยนะครับท่านอาจจะถูกขาย Nutriplant เอ จี ซีรีส์เก่าอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวกำลังจะจำหน่าย Official นะครับเดือนมีนาเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวจะก็ติดตาม Weekly All Round เป็นต้นไปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีการ ประกาศขายอย่างชัดเจนแล้วนะครับก็จะได้รับรู้ข่าวสารในคลิปในคลิปของรายการแน่นอนนะครับผมส่วนโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับอ่าส่วนใหญ่จะ มีมีทั้งเริ่มขายตอนกลางเดือนนะครับแล้วก็มีทั้งเริ่มขายตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับเรามาไล่กันที่โปรโมชั่นของเครื่องกรองน้ำ eSpring ก่อนนะครับโปรโมชั่นเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยสามารถเลือกได้สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือถ้าจ่ายเต็มจำนวนจ่ายเฉยๆเลยเนี่ยจะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยความคุ้มค่าความใช่เลยของมันเนี่ยนะครับ จะมีก็ต่อเมื่อเราได้ซื้อโปรผ่อนโดยเฉพาะโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยค่อนข้างจะเชียร์ ให้ทุกคนเนี่ยไปที่เงื่อนไขที่สองของโปรโมชั่นมากกว่านะครับก็คือได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยแต่ว่าสูงสุด สามสิบหก เดือนแต่ว่าจะผ่อนได้สักกี่เดือนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบัตรเครดิตหรือว่าบัตรกดเงินสดที่ทุกๆท่านเนี่ยเอามาผ่อนนะครับผม ผมว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยนะครับถึงผ่อนแบบมีดอกเบี้ยนะครับไม่ต้อง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับก็ยังคุ้มเพราะว่าน้ำเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องจ่ายเงินหาจ่ายหาเงินไปจ่ายเพื่อซื้อหามาดื่มถูกไหมครับ เดี๋ยวนี้คงไม่มีใครสามารถแบบกระโดดลงไปดื่มน้ำตามหนองคลองบึงแล้วมือรองน้ำฝนมาดื่มได้นะครับแล้วก็น้ำก๊อกตามสำนักงานอะไรพวกนี้มันก็ คุณภาพความปลอดภัยเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์มากนักนะครับผมเพราะฉะนั้นไหนๆเราซื้อน้ำดื่มอยู่แล้วนะครับ แค่เราเปลี่ยนค่าน้ำที่เราซื้อดื่มนะครับให้มาเป็นเครื่องกรองน้ำดีๆสักตัวหนึ่งที่จะสามารถผลิตน้ำดีๆให้เราดื่มได้ที่บ้านเนี่ย ผมว่าบวกลบนะครับยังไงก็คุ้มนะครับผม โปรโมชั่นนี้ซื้อได้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับก็รอกันนิดนึงนะครับขายในงาน Expo นะครับผมเป็นเป็นที่แรกเนาะ ก็อย่าลืมไปงาน Expo กันนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นถัดมานะครับเป็นโปรโมชั่นที่เริ่มขายตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เลยนะครับแต่ถ้าท่านเป็นแพลตินัมนะครับสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์เลยนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเส้นผมนะครับผมก็แบบไม่เคยมีปัญหาผมร่วงมาก่อนนะฮะ <laughs> ปัญหาผมเสียทรงยังไม่เคยมีเลยนะครับเพราะว่าผมชอบเป็นคนชอบตัดผมสั้นมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับ ก็เอ่อแต่สำหรับใครที่ตอนนี้มีปัญหาผมร่วงอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นเอ่อเอ่อตัวนึตัวไซทินิกของเราเนี่ยนะครับมี แชมพูแล้วก็ครีมนวดแล้วก็ซีรั่มเพื่อดูแลผมร่วงด้วยนะครับก็ง่ายๆครับก็คือถ้าเราซื้อ สินค้าครบตามที่เขากำหนดนะครับก็คือมีตัวยาสระผมป้องกันผมร่วงนะครับมีครีมนวดสำหรับผมร่วงนะครับแล้วก็ตัวสครับโทนิกที่ใช้ในการนวดเพื่อบำรุงตัว เมล็ดรากผมนะครับที่เขาเรียกว่าสครับโทนิกเนี่ยนะครับ แล้วก็ Nutrilite All Plant Protein หนึ่งกระป๋องนะครับเพราะว่านะ ผมมันเกิดจาก โปรตีนที่ใช้แล้วของร่างกายที่เรียกว่าเคราตินนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีการใช้โปรตีนในร่างกายเนี่ยเคราตินก็จะไม่เกิดนะครับความแข็งแรงของผมมันก็จะไม่มีเนาะ ซื้อให้ครบสี่อย่างนี้นะครับปกติเนี่ยจะต้องจ่ายราคาปกติ สามพันห้าสิบห้า บาทใช่ไหมครับจะลดเหลือ สองพันหกร้อย บาทนะครับผมอันนี้ผมคิดว่าเป็นโปรที่คุ้มสำหรับคนที่ใช้อยู่นะครับหรือว่าคนที่ สนใจจะลองใช้นะครับแต่สำหรับคนที่เหมือนกับว่าต้องการจะปั่น พี วี นะครับอาจจะ ไม่ไม่ อาจจะหาลูกค้าไม่ง่ายนักนะครับก็อาจจะเป็น second look นะครับถ้าถ้าเจอก็แนะนำไปแต่ว่าถ้าไม่เจอก็อย่าไปโฟกัสมันมากก็แล้วกันนะฮะ โปรต่อไปก็เป็นโปรของแอปซ่านะครับใครที่มีลูกค้าที่ทำไร่ทำสวนอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่านี่เป็นโอกาสนะครับผมเพราะว่า คนที่เขาทำไร่ทำสวนอยู่แล้วนะครับแอปซ่า เอ จี Soy Plus เนี่ยปกติเขาซื้อใช้อยู่แล้วนะครับแล้วเวลาซื้อแล้วแถมของที่เขาใช้ไปด้วยเนี่ยผมว่า น่าจะ ได้ พี วี ค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับ ก็คือในเดือนนี้นะครับก็จะมี ซื้อ Soy Plus สามขวดหรือซื้อแอปซ่าแบบขวดใหญ่ขวดขวดสิบลิตรนะครับสามขวดนะครับก็จะแถมเลยฟรีหนึ่งขวดนะครับในไซส์เดียวกันนะครับซื้อแอปซ่าแถมแอปซ่าซื้อซื้อ Soy Plus แถม Soy Plus เนาะซึ่งยังไงเนี่ยคนที่เขาทำไร่ทำสวนเนี่ยเขาใช้อยู่แล้วนะครับคือถ้าถ้าเขาไม่ซื้อปุ๋ยเราไปใช้เนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อปุ๋ยพวกเคมีตามท้องตลาดไปใช้อยู่ดีนะครับประสิทธิภาพก็น่าจะสู้เราไม่ได้นะครับแล้วก็ในทางกลับกันก็คือ เอ่อเรื่องของเงินคืนนะครับเรื่องของการดูแลเรื่องของความออร์แกนิกนะครับโอ้ ไม่แล้วก็เรื่องของเขาเรียกอะไรอะเวลาเราซื้อปุ๋ยที่มันเป็นเคมีเป็นเป็นปุ๋ยพาณิชย์ในประเทศไทยเนาะเวลาแบบมันมีค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าค่าอะไรที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยพวกนี้ก็จะบวกมาในค่าปุ๋ยด้วยนะครับแต่ว่าทาง แอมเวย์ เองเนี่ยมันเป็นขายตรงเนาะมันก็เลยไม่มีเรื่องพวกนี้บวกเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสของชาวไร่ชาวสวนในประเทศไทยนะฮะยังไงก็อย่าลืมแนะนำกันนะครับเริ่มขายวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับถึงสามสิบเอ็ดมีนาทีนี้เห็นว่าโปรมันยาวๆอย่างนี้นะครับเป็นโปรข้ามเดือนนะครับแต่อย่าได้ประมาทนะครับเพราะว่า ของที่เขาซื้อกับของที่เขาแถมเนี่ยมันเป็นของอันเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลามันหมดเนี่ยมันจะหมดทั้งของให้ซื้อและของแถมและที่สำคัญคือเวลาคนเขาตุนกันเยอะๆเนี่ยนะครับโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยถึงจะประกาศว่ามีข้ามเดือนนะครับแต่มันมักจะปิ๋วก่อน ที่จะถึงวันที่มันจะหมด เสมอเสมอเลยนะครับ ขอชี้ชวนและแนะนำในลักษณะของคนที่มีประสบการณ์ทำธุรกิจมานานเนาะ ไอ้พวกโปรโมชั่นซื้ออะไรแถมอันนั้นเนี่ยอย่าได้ชะล่าใจครับเวลาหมดมันหมดจริงๆนะฮะ คือเคยถือออเดอร์คามือแต่ไม่มีของให้ซื้อไหมครับอันนั้นน่าเสียดายกว่าไม่มีลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นรีบลงมือทำนะฮะทำเลยคือทำไปแล้วแล้วลูกค้าสั่งมาน้อยหรือว่าไม่มีลูกค้าเนี่ยยังไม่น่าเจ็บใจเท่าถือออเดอร์ถือเงินอยู่กับมือแล้วเนี่ยสุดท้ายต้องเอาเงินไปคืนลูกค้าบอกว่าโปรซื้อไม่ได้นะครับเจ็บใจกว่าเยอะนะฮะ ต่อไปเป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับสุขภาพผู้หญิงนะอันนี้เป็นโปรโมชั่นเขาแบบเขาเรียกแก้ปัญหาทั้ง ระยะสั้นและระยะยาวเอาอย่างนี้ดีกว่าผมมองอย่างนี้ดีกว่านะครับก็คือโปรโมชั่นก็จะเป็นซื้อพริมโรสหนึ่งขวดนะครับพร้อมกับโปรไบโอติก W นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับสองกล่องนะครับก็จะแถมฟรีแคลแม็กดีหนึ่งขวดนะครับที่บอกว่าเป็นโปรแก้ปัญหาทางระยะสั้นและระยะระยะยาวก็คือ ตัวพริมโรสกับโปรไบโอติก W เนี่ยก็จะแก้ปัญหาเรื่องของช่องทางธรรมชาติของผู้หญิงเนี่ยนะครับได้ทันทีเลยนะครับน่าจะภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็แก้ปัญหาได้เลยส่วนแคลแม็กดีที่แถมมาเนี่ยนะครับก็จะแก้ปัญหาของผู้หญิงทั่วใหญ่ส่วนใหญ่ทั่วโลกเลยนะครับก็คือเรื่องของกระดูกพรุนนะครับเพราะผู้หญิงเนี่ยมีเงื่อนไขการเสียเลือดเนี่ยเยอะกว่าผู้ชายแน่นอนนะครับ ตัวแคลแม็กดีเนี่ยก็จะเข้ามาเสริมในเรื่องของการรักษามวลกระดูกนะครับผม ช่วยตรงนี้ได้นะครับก็เริ่มขายสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ามีนาเหมือนกันนะครับ เป็นโปรข้ามเดือนเหมือนกันแล้วก็ผมคิดว่า สต็อกในประเทศไทยตอนนี้สำหรับโปรนี้น่าจะมีเพียงพอนะครับก็คือสามารถรับออเดอร์มาได้เลยของน่าจะมีให้ซื้อแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นโปรโมชั่นของ N by Nutrilite นะครับซื้อ N by Nutrilite อะไรก็ได้ ซื้อ N-Shear ก็ได้นะ N-Shear ซื้อก็นับเหมือนกันนะครับครบสามชิ้นนะครับก็จะแถม N-Shear มาสองชิ้นสมมติว่าถ้าท่านซื้อ N-Shear สามชิ้น ท่านก็จะได้รับแถม N-Shear มาอีกสองชิ้นแปลว่าท่านได้ N-Shear ห้ากล่องเลยนะครับอย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยนะครับผม ถ้ายังไงก็อย่างคนที่ มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับแล้วก็เขาใช้คอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแนะนำ N-Lutein เพราะ N-Lutein เนี่ยมันจะมีลูทีนนะครับที่อยู่ในรูปของ gummy เนาะที่ทำให้ลูกๆหลานๆเนี่ยสามารถกินได้นะครับแล้วก็ช่วยปกป้องสายตาบำรุงสายตาเนี่ยแสงสีฟ้านะครับรสชาติก็โอเคเลยทีเดียวรูปหัวใจค่อนข้างน่ารักด้วยนะครับตอนเช้า หรือว่าตอนก่อนจะไปแปรงฟันนอนเนี่ยครับก็สักชิ้นหนึ่งเช้าเย็นก็ได้นะฮะ สายตาของลูกลูกหลานท่านก็จะอยู่ไปได้อีกนานเท่านานนะครับไม่ต้องใส่แว่นเร็วเกินไปนักนะครับส่วนกาแฟแอมฟี่นะครับก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันซื้อรสใดก็ได้สองรสนะครับแล้วก็แถมรสคลาสสิกหนึ่งซองนะครับใครที่กินกาแฟอยู่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับผมข้าวหอมมะลิแอมเวย์ก็มีเหมือนกันนะครับซื้อข้าวกล้องสามนะครับจะแถมข้าวหอมมะลิแบบถุงเล็กนะครับไม่ได้ไม่ได้หนักมากนะครับหนึ่งถุงนะครับผมก็เป็นโปรข้าวกรุกกริกนะครับผมไม่ได้ไม่แบบโปรโอเวอร์อะไรมากมายนะครับส่วนโปรนี้นะครับเดี๋ยวผมไปพาไปดูหน้า Expo เลยดีกว่าเพราะว่าเป็นโปรที่ขายใน Expo นะครับก็คืองาน Expo วันที่สิบเอ็ดถึงสิบสองกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันไม่น่าจะอยู่ถึงวันที่สิบสองนะมันน่าจะหมดคาวันที่สิบเอ็ดนี่แหละนะครับเพราะว่า ตัวสินค้ามันต้องซื้อทั้งชุดเนาะแล้วเวลามันซื้อทั้งชุดเนี่ยเวลาหมดมันหมดไม่เหลือให้ท่านซื้อแน่นอนนะครับ วันที่สิบเอ็ดและวันที่สิบสองจำหน่ายเฉพาะในงาน Amway Fair เท่านั้นนะครับเป็นโอกาสที่คุณจะได้ซื้อ Studio Skin ก่อนคนอื่นที่จะต้องรอวันที่สิบแปดนะครับผมซื้อ Studio Skin ครบทุก สองพัน บาทนะครับจะเลือกได้เลือกกระเป๋านะครับเป็น hand clutch นะครับแล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยจะมีที่มัดผมนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นที่คาดผมแบบยางยืดนะครับที่เอาไว้ใช้ตอนที่คุณกำลังจะ cleanser หน้ากำลังจะล้างเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรก็เป็นของแถมที่เล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับ จะหวังแบบว่า แถมถึงขนาดว่าคุ้มค่าคุ้มเงินเลยก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ผมคิดว่าไหนๆก็เป็นของที่ท่านจะต้องได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าคุณภาพกระเป๋าก็น่าจะอยู่ในระดับที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะฮะแล้วก็ในงานนี้นะครับ ไม่ต้องรอถึงเดือนมีนาคม คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ซื้อตัว Glister นะครับซีรีส์ใหม่นะครับหนึ่งเซตเลยมาพร้อมกับกระเป๋ามีตรา Amway อย่างดีนะครับ แถมมาเลยหนึ่งใบนะครับผม มูลค่า หนึ่งพันแปดสิบสอง บาทนะครับ ได้ทุกอย่างเลยที่จะอยู่ในเซตนะครับ อาจจะแบบ เอ่อ ไม่มีแปรงสีฟันแล้วก็มีไม่มีไหมขัดฟันนะครับ แต่ก็ได้ลองใช้บ้างก็ยังดีกว่าไม่ลองใช้เลยใช่ไหมครับ ก็แถมฟรีกระเป๋า Glister Mini Case นะครับ ผมสนใจกระเป๋าใบนี้มากเลย เพราะว่าน่าจะเอาไป adapt ใช้ได้หลายอย่างนะฮะ สนใจมากนะครับ ก็ตรงนี้ก็หนึ่งรหัสประจำตัวซื้อได้หนึ่งชุด ถ้าคุณต้องการซื้อมากกว่าหนึ่งชุด อย่าลืมเตรียมรหัสของ member หรือนักธุรกิจในองค์กรมาด้วยนะครับผม แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นตัวทดลองกินนะครับของ Body Key นะครับผม ปกติเนี่ยมันจะต้องซื้อ ลองชิมที่คาเฟ่ใช่ไหมครับ แต่ว่า Amway เนี่ยออกตัวทดลองชิมมานะครับ ก็คือในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีสี่รสอย่างละหนึ่งซองนะครับ ให้ท่านลองผิดลองถูกกันก่อนนะครับ เวลามันไม่อร่อยนะครับ ก็จะได้เก็บแค่ซองเดียวนะครับผมก็ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะจำหน่ายให้กับนักธุรกิจใหม่ที่เพิ่งสมัครมาไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ แต่นักธุรกิจเก่าๆ หน้าเก่าๆ อย่างเรานะครับ บางทีก็อยากลองบ้างนะครับ ก็ Amway ก็เปิดโอกาสให้นะครับ ได้สองกล่องต่อหนึ่งรหัสนะครับ ผมซื้อได้ในงาน Expo นี้เท่านั้นนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นนักธุรกิจเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ซื้อมาก่อนแล้วเอาไปแบ่งให้ลูกค้าลองแล้วเก็บตังค์เนี่ยแยกเป็นซองๆก็ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนก็แบบ อยากลองอ่ะแต่ยังไม่อยากสมัครได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็สามารถมีซองให้เขาลองได้ครับก็ดีไปอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเขาลองรสอื่นไปหมดแล้วแล้วเหลือรสที่เราชอบกินอยู่รสเดียวอ่ะเราก็เก็บมากินต่อได้นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็โปรนี้นะครับ ผมคิดว่าโปรนี้น่าสนใจมากนะ ถ้าเกิดเราทำเป็นนะฮะก็คือ Shop Chic Pay Chill นะครับผ่อนอะไรก็ได้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะสามารถผ่อนกับบัตรได้หลากหลายมากเลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สี่เดือน แล้วก็ถ้าซื้อครบ สามหมื่น บาทเนี่ยนะครับ มันจะสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หกเดือน มันน่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหมครับมันน่าสนใจเพราะว่าหนึ่งคือมันแทบจะไม่จำกัดบัตร มันคุมหลายบัตรมาก อย่างน้อยๆคุม เอส ซี บี คุมกสิกร คุณกรุงคุมกรุงศรีเนี่ย ก็เรียกว่าอยู่ในมือเราแล้วหลายบัตรนะครับผม ที่สำคัญก็คือมันอนุญาตให้เราผ่อนอะไรก็ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลา สี่หรือหกเดือนแล้วแต่ยอดที่เราซื้อถูกไหมครับ ทีนี้สมมุติว่า เอ่อเราไปรวบรวมยอดมาได้ สามหมื่น บาท หรือ หกหมื่น บาทอย่างเงี้ย เราเอามาซื้อแล้วก็ใช้โปรเนี้ยผ่อนกับบัตรเราเองเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ เราได้เงินสดมาก้อนหนึ่ง เราได้คะแนนบัตรเครดิตของเราด้วยนะครับ แล้วก็เรายังได้ผ่อนยอดที่เราใช้ในบัตรเนี่ยไปถึงหกเดือนอีกต่างหากนะครับผม ได้เงินสดมาก้อนหนึ่งเอามาหมุนทำอย่างอื่นได้นะครับ ก็ใครที่ มีงบประมาณพอนะครับ ก็อย่าลืมรวบรวมยอดมานะครับ เอาให้ได้สัก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่เดือนก็ยังดีนะครับผม โปรโมชั่นเนี้ยปกติมันจะหมด สามสิบเอ็ด มีมกราคมใช่ไหมครับ แต่ว่ามีข้อความมาถึงนักธุรกิจในระดับแพลตินัมนะครับ ว่าโปรเนี่ยจะขยายไปถึงมีนาคมสิ้นมีนานะครับ ก็ใช้กันได้อย่างสนุกสนานนะฮะ โอเค โอเค stop sharing ก่อนนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห ผมอย่างที่ผมบอกนะครับ เทปนี้ไม่มีเวลาให้เกริ่นมากนะครับ เพราะข้อมูลมันแน่นมากจริงๆนะครับผม แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ นอกจากเรื่องของการทำ พี วี เนาะ ก็อย่าลืมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเก็บบรรยากาศด้วยนะครับ ผมคิดว่างาน Amway Expo นะครับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ คือวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นวันที่คนแน่นนะครับ แล้วก็มี activity หนาแน่นมากนะครับ ความเขาเรียกอะไร โอกาสในการไปสัมผัสผลิตภัณฑ์ หรือว่าไปฟังการบรรยายอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกมากนะครับ เพราะฉะนั้นตามประสบการณ์ของผมนะ วันแรกให้โฟกัสในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการซื้อของของ member หรือว่าของ downline ที่ฝากมาซื้อก่อน โฟกัสเรื่องนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนเย็นไปเข้างานประชุมระดับชาติ ซึ่งผมคิดว่าบัตรน่าจะไม่เหลือแล้วนะฮะ และน่าจะไม่เหลือเลย ผมสังหรณ์มาอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับ งานก็จะมี คือสินค้าทุกอย่างก็จะมีหมด มีเหมือนกันหมดในวันอาทิตย์นะครับผม วันเสาร์โฟกัสเรื่องยอดก่อน ซื้อขายของอำนวยโปรโมชั่นให้กับคนที่ต้องการก่อนนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยค่อยมาสัมผัสผลิตภัณฑ์นะครับ เพราะว่าซุ้มผลิตภัณฑ์จะเปิดทั้งเสาร์และอาทิตย์ แต่โปรโมชั่นเนี่ยถ้ามันหมดวันเสาร์เนี่ยวันอาทิตย์มันก็จะไม่มีนะครับ ยังไงก็ เอ่อลองดูนะครับผม ก็เอ่อครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ พี วี All Around เนี่ยเป็นอะไรที่ข้อมูลแน่นมากนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะพูดไม่ทันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่ยาวเกินไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ เราจะกลับมากับ Success All Around นะครับสำหรับอาชีพเล่มใหม่นี้นะครับ ก็มีผู้สำเร็จหลายๆคนนะครับ ซึ่งเราจะโฟกัสตั้งแต่ระดับเพชรและสูงขึ้นไปนะครับ ที่อาชีพประกาศนะครับ เราจะได้ไม่ข้อมูลมันจะไม่กระจายมากนะครับ เราจะได้มีเวลาในการแบบโฟกัสประวัติของคนนั้นมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ในอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีผู้สำเร็จคนไหนบ้าง และประวัติชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเสาร์หน้าเรากลับมาเจอกันกับ Weekly All Round นะครับ ในช่วงของ Success All Round ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนจบนะครับผม แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมอยากจะสอบถามนะครับ ก็พิมพ์ไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ